ให้กำลังใจเมียเหรอคะ
นวดเมียใจเมียหน่อย
ทำไม
ธรรมดาเมียไม่ตื่นเช้าอย่างนี้หรอก เผาเลยธรรมดาไม่ตื่นเช้าเช้าหรอก
ยุบแหละ
เนาะยุบหน่อยนะเนาะ
ทุกคนว่ายุบนะคะ
ยุบไหมครับ ตื่นเต้นอ่ะไม่รู้ว่าต้องโดนอะไรอีกลุ้นอยู่
จะเอาอะไรนะ
ข้าวหน้าไก่เอาแค่หน้าไก่อย่างเดียว3 ถุงใหญ่เลย
จะผ่าอยู่แล้วยังจะข้าวหน้าไก่
ใช่
จะรีวิวข้าวหน้าไก่เหรอวันนี้
เอาผักชีเยอะๆด้วยผักชีกับพริกเยอะ
ผักชีกับพริกเยอะๆนอนลงค่ะ เอาอะไรนะข้าวเปล่าอะไรนะ
ๆข้าวเปล่าหก
ข้าวเปล่าหกทำอะไร
ก็หน้าไก่มันถุงใหญ่ไงแล้วก็หน้าไก่3จะทำงานแล้ว หมายถึงหมอนะไม่ใช่ฉัน
แต่ว่า ข้าวหน้าไก่ปิด
ข้าวหน้าไก่ปิดเหรอ อะไรวะ สั่งเลยจ้ะเอาโกเบพิเศษจ้ะ3เลย แล้วก็ใช่ครับแล้วก็เอารวม2ครับพิเศษ ครับเดี๋ยวพี่มาวินให้ได้จ้ะขอบคุณมากๆครับ
ผ่าเสร็จโทรสั่งก๋วยเตี๋ยว
อยู่บนเตียงผ่าตัดเนี่ยค่ะเดี๋ยวโทรมาสั่งก่อน ใช่โทรมาสั่งก่อน
เรื่องกินสำคัญ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้โหปวดหูจนผมตั้งไปหมดแล้ว
ไม่ไหวแล้ว ดีได้กินของที่ชอบโอ้ย
ฉันต้องขนที่คาดผมมาให้เธออีกเหรอนอกจากอาหารแล้ว
ชื่นใจจังเลยที่รัก
อันนี้คืออะไร
ซุงโภชนาครับอันนี้
ที่สั่งตอนผ่าหูเมื่อกี้ระหว่างผ่าก็คือไม่ได้สนอะไรใจ
ถูกต้องครับ โอ้โหอยากกินดูดิ ความจุยซี่ของเขา
อันนี้ส่วนนี้เขาเรียกว่า
อันนี้เสือเนื้อโกเบฮะเป็นเนื้อ
เนื้อโกเบ
short rib ใช่ครับ
แต่ทำไมมันมีมันแทรกด้วย
มันจะมันแทรกอยู่แล้วฮะมันแทรกตามนั้นมันแบบจะนุ่มๆเปื่อยๆหยุ่นๆกินอร่อยมาก
อ่ะจิ้มมาเลย
มา จิ้มน้ำจิ้มของเรา ตามสไตล์ฮะ โอ้ย
ป่วยที่หูไม่ได้ป่วยที่ตัวแล้วไม่ได้ป่วยที่ตูดนะคะดังนั้นก็คือสามารถที่จะกินอะไรก็ได้
ลุยครับ ไม่ปุ๋ยปากเลยไม่ประจุดเลย
มีคนเขาส่งมาบอกว่าให้เธอกินคำเล็กๆหน่อยเพราะเวลาอ้าปากมันไปถึงหูไหม
อร่อยอ่ะ ใช่ครับ ใช่ของโหจริงอ้าว
เอออ้าเล็กค่ะ
เนี่ยเนื้อโกเบล้วนอร่อยมากเลยที่รัก
เมื่อหมอบอกว่าให้กินของอ่อนๆ
ดู กินเนื้อเปื่อยไงนี่ไง
อ๋อเนื้อเปื่อยนี่คืออ่อนแล้ว
ดูดิ นี่อ่อนแล้ว
เนื้อเปื่อยนั้นเป็นอาหารอ่อน
อาหารอ่อนเอาลิ้นดุลเลย เนี่ยแล้วก็ลาดลงไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าวหน้าไก่นะต้องได้กินนะ
ต้องได้กินนะ โอ้ย
เนี่ย
เสียใจ จะกินข้าวหน้าไก่2 รอบแล้วกินไม่ได้
นี่ร้านข้าวหน้าไก่เขาก็เสียใจนะทำไมเธอจำไม่ได้เขาปิดวันจันทร์
ลุยฮะ กลิ่นกรอบมากเลยอร่อย
แล้วตอนนี้นะคะก็มีคนส่งมาหาเราเยอะมากจะส่งอาหารมาให้ที่โรงพยาบาลต้องขอขอบคุณทุกเจ้าเลยนะคะ ที่เอ็นดูโอปป้า
ครับ
หมอบอกว่าน่าจะอยู่อีก นานอะ คือตราบใดที่เรา ยังต้อง
ล้างแผล
ได้ยาฆ่าเชื้อทางเส้นเลือดยาแก้ปวดทางเส้นเลือดอยู่ก็คือออกจากโรงพยาบาลไม่ได้นะคะแล้วตอนนี้ก็คือยังต้อง
ครับ ใช่ครับ อยู่ในการดูแลของแพทย์ฮะ
อยู่เพราะว่าแผลยังเปิดอยู่แล้วทำความสะอาดแผลทุกวัน
ใช่ นี่ N
โอ้โหเอ็น ใหญ่ตุ้มจิ้มไหมล่ะ
ไม่จิ้มเลยขอราดน้ำก่อนเดี๋ยวขอราดข้างบนนี้มั่ง มา ราดนะฮะทีละชิ้น
นี่ร้านเขาก็รู้ใจนะเขาน้ำส้มไม่ได้เยอะใช่
ใช่ใช่ใช่แล้วเลียดเข้าไปเลย ลุยฮะ
เมื่อวานวดีกลับบ้าน สิ่งที่โอป้าต้องการคืออยากได้ที่คาดผม
อร่อยมาก
จ้ะได้สิ
จำเป็นใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ
ได้จ้ะ
พอดี
อะไรคะ
นุ่มกำลังดี แบบอร่อยมากเลยอ่ะไม่ต้องเคี้ยวเยอะเลยก็แหลกแล้ว ไม่เกินป้ายด้วยลุยครับ
เดี๋ยวถ้าไม่อ่อนแรงเกินไปเดี๋ยวจะถ่ายว่ามีอาหารอะไรส่งมาให้เราบ้างนะคะ
นี่ เนื้อสดก็มี เนื้อเปื่อยโอ้โหแบบมันติดมันงี้มันได้ feel จริงๆอ่ะที่รัก โอ้โห โชคดีจริงๆที่อาการดีขึ้นตามลำดับนะฮะ
และกราบขออภัย
ลุยครับ
ลูกค้าทุกท่าน ของอาทิตย์นี้นะคะตั้งแต่วันที่13เนาะ นี้เป็นต้นไปเราจำเป็นต้องแคนเซิลทุกงานก่อนนะคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าคุณหมอไม่อนุญาต
ให้ทำอะไรเลย
ให้ ทำอะไรเลยไม่ให้ออกไปไหนทั้งสิ้นนิดเดียวก็คือไม่ได้เพราะว่าเสี่ยงการติดเชื้อนะจ๊ะ
ใช่ครับนี่ขอบกระด้ง
ดังนั้นน่าต้องอยู่โรงพยาบาลยาวไปจนถึง ทั้งอาทิตย์
นะทั้งอาทิตย์นะฮะลุยฮะ
จนกว่าแผลจะปิดเนาะ
อย่างดี กินเชงๆก็อร่อย
เชงเชงอะไรพริกเต็ม
ไม่กินแบบซดไปเชงๆแบบนี้ไงลุยครับ
อ๋อ ได้สิ
แล้วที่เด็ด
อันนี้อะไร
กระเทียมต้ม
ต้มเหรอ
เขาต้มไปในน้ำให้มันหอมไปจนเปื่อย เวลากินคู่กันนะกับน้ำซุปจะอร่อยมากเลย เหมือนเวลาเรากินต้มจืดที่มันมีถั่วลิสงอ่ะนึกออกป่ะ
เออฉันนึกว่ามันเป็นถั่วมันไม่ใช่ถั่วใช่ไหม
นี่มันเป็นกระเทียม เนี่ย เปื่อยๆอร่อยอร่อย ลุยฮะ
คือตอนนี้อาหารที่ห้องเยอะมากนะคะ ที่โรงพยาบาลถึงขั้นเอาเครื่องฟอกอากาศมาให้
ใช่ ทั้งอายทั้งเจ็บปนกัน <laughs> นี่โอ้โหดูตึกตัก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 
แล้วก็หิวด้วย คือตั้งแต่มาอยู่โรงพยาบาลเนี่ยจะเริ่มกินอาหารได้ประมาณบ่ายๆไปแล้วเพราะว่าตั้งแต่เช้ามาหมอก็จะเรียกไปผ่าเพิ่มเนาะไปล้างแผลแล้วก็ลอกเนื้อเยื่อที่อักเสบออกทุกวันทุกวันพอลอกเสร็จปุ๊บป้าต้องกลับมานอนสลบไปพักหนึ่ง
heartbeat ใช่ ลุยครับ ล้างแผล
ได้ยาแก้ปวดแล้วสลบเลยก็จะตื่นมาบ่ายๆจะได้กินมื้อบ่าย
ใช่ แล้วกินได้
พอยามันออกฤทธิ์นะเนาะ
ใช่ครับ
ยาแก้ปวดออกฤทธิ์ปุ๊บหิวเลยนี่เพิ่งรู้นะเนี่ยความรู้ใหม่เนี่ยว่ายาแก้ปวดทำให้เรามีอาการหิว
เวลาหิวมันหิวอยู่แล้วจริงๆนะเชื่อผู้ใหญ่พูดเมื่ออย่างหนึ่งเลยว่าการที่แบบอโลคาไม่เป็นโรคคือดีที่สุดพอเป็นโรคแล้วมัน
แล้วเวลาเมียบอกว่าไม่ให้แกะวันนั้นจำได้ไหมวันนั้นฉันพูดแล้วว่าอย่าแกะ
เนี่ยวันนี้หูชาแล้วไงฮะ
เนี่ยชาไหม
ไปแล้วบ๊ายบาย
เอาจบเลยรายละเอียดในแคปชั่นค่ะ
จบเลย